เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็มาคุยเรื่องการเมืองอีกแล้ว เราก็ติดตามพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ไปปราศัยหาเสียงที่จังหวัดชลบุรีค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ศาสตราจารย์ดรยศชนันด้วยนะคะ ก็ต้องลงพื้นที่บ่อยๆค่ะ ต้องขยันเราต้องช่วยกันนะคะ ก็ไปให้กำลังใจนะคะว่าท่านไปปราศัยที่อ่าไหนเราก็จะตามไปที่นั่นค่ะ คนเยอะมากๆเช่นเคยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านก็เช่นกันนะคะ
ชนะเลือกตั้งมาแต่ละรอบเป็นรัฐบาลเป็นรัฐบาลแล้วโดนทุกที นี่โดนปฏิวัติสองรอบโดนยุบพรรคสองหน โดนปลดนายกแล้วหกคน ถ้าเป็นพรรคอื่นเนี่ยเจ๊งไปแล้วครับ แต่พรรคนี้ไม่เจ๊งเพราะคนจำผลงานได้ พรรคนี้ไม่เจ๊งเพราะเลือกทีไรประชาชนก็เลือกมา มาคราวนี้ถึงขั้นว่า
ขอบคุณค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ ไม่เคยลืมอดีต ความกตัญญูคือคุณสมบัติของผู้นำที่ดีครับ และวันนี้เลยต้องมาที่ชลบุรีครับ พี่น้องครับระหว่างที่อยู่ที่ชลบุรี ผมอยู่ป สาม เจ็บป่วยอาการรุนแรง และรอดชีวิตมาได้เพราะหมอที่ชลบุรีครับ วันนี้จะทำเต็มที่เพื่อตอบแทนพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีไม่มีชลบุรีไม่มียศชนันไม่มีเพื่อไทย แต่ทำโดยภาคเอกชนร่วมกับภาครัฐบาลครับ การแก้หนี้เสียเราสามารถใช้บริษัทเอกชนซื้อหนี้และบริหารจัดการ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับหนี้เกษตรกร เรื่องเกี่ยวกับหนี้ผู้สูงอายุ เรื่องเกี่ยวกับการพักชำระหนี้และหนี้นอกระบบต่างๆจะให้ธนาคารของรัฐเข้ามาช่วยดูแลในส่วนนี้ จะมีเพียงการพักชำระหนี้เกษตรกรเล็กน้อยที่เราต้องใช้ธกสในการดำเนินการ ขาย ความหวังความฝันของพี่น้องเกษตรกร ความฝันของพี่น้องที่ทำประมง ปรัชญาของเราการแก้จนสร้างเศรษฐกิจขึ้นมา ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสทำเหมือนเดิมทำทันทีครับ ทั้งเรื่องค่าไฟ พี่เต้นพูดไปแล้วค่าใช้จ่ายสิ่งสำคัญของค่าใช้จ่ายคือ หนึ่ง อุปโภคบริโภคเดินซื้อของ สอง เรื่องการคมนาคมขนส่งและ สาม ที่อยู่อาศัยบ้านเพื่อคนไทยจึงเกิดมาเพื่อคนไทยครับ หลายคนมองว่าเรื่องของการเกษตร คุมยากเหลือเกิน ประกันกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือนโยบายที่กลั่นกรองมาแล้วให้เหมาะกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเกษตรกรทำการเกษตรต้องมีกำไรครับ